ข้าวหอม ปีดี Newton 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 ฝาชี Newton ทำคำว่าชีได้ใช่ไหม ฝาชี อ่า พิมพ์เก้า พิมพ์เก้า บ้านพี่ อ่า พอใจ สีดาข้าวหอม โอเชียน โอเชียน แม่ชี Newton สามที พิมพ์สิบสาม ครูอังยังไม่เรียกใครบ้างเอ่ย ครูอังเรียกหมดทุกคนหรือยังคะ ครูอังลืมชื่อใครตกหล่นไปเอ่ย ที่ยังไม่ได้อ่าน มีใครบ้างไหมที่ไม่ได้อ่าน มีไหมคะ อ่านทุกคนแล้วนะ โอเค เก่งมาก เก่งมาก นักเรียนอ่านบ่อยๆนักเรียนก็ได้ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ อืม เรียนเก่งแล้วอ่านได้หมดแหละ อืม อ่ะ เรามาทวนหน่อยสิ อ่ะ ตัวนี้อ่านว่าอะไรนะ ครูอังก็ลืมละ สอง ห้า สี่ หก เจ็ด สาม อืมตัวเก่งมากตัวตัวเองค่ะยอดเยี่ยมเลยสุดยอดเลยค่ะเก่งมากๆเก่งมากๆแล้วค่ะคราวนี้ เด็กๆพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เด็กๆเตรียมกระดาษไว้ เอากระดาษสมุดที่นักเรียนเล่มแบบฝึกหัดเราอะนะคะแล้วก็เตรียมสีเทียนไว้ด้วยนะคะเราจะวาดภาพกันพรุ่งนี้นะ เราจะวาดภาพกันเพราะฉะนั้นนักเรียนเตรียมสีเทียนไว้และเตรียมกระดาษไว้เข้าใจไหมคะ นะคะเตรียมไว้เลยนะคะวันนี้ วันนี้ ฟังดีๆนะ เอาคำที่มีสระอี มีสระอีนะอ่าเช่น ฟังดีๆนะครูอังพูดอะไรนักเรียนต้องต่อด้วยสระอีนะ ที ทีอะไร ทีอะไรสระอี แม่ดูทีวีใช่เลยถูกต้องเก่งมากอืม ในวัดมีแม่ ในวัดมีแม่ แม่ชี เด็กๆมักจะกลัว เด็กๆมักจะกลัว นี่คิดเองหรือเปล่าเนี่ย เด็กๆมักจะกลัวผี วันนี้ แมวกินหนูไป ตัวกินไป อะไรนะเลขอะไรที่มันมีสระอีนะไปตัว แมวกินหนูไปจุดจุดจุดตัวแมวกินหนูไป ไปกี่ตัวไปสี่ตัวได้หมดนะคะสระอีแมวกินหนูไปสี่ตัวแมวกินหนูไปกี่ตัว อ่า ต่อไปนะฟังดีๆนะ เรามีน้องเรามี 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 Newton มีน้อง Newton มี อ่าเรามีน้องเรามีพี่ ของเหลวที่ออกจากร่างกายมีกลิ่นเหม็น ของเหลวที่ออกจากร่างกายมีกลิ่นเหม็น ขี้ ฉี่ ถูกต้องทั้งขี้ทั้งฉี่ก็สระอีหมดขออีขีขีโทขี้ชออีฉีฉีเอกฉี่ อ่า พระอภัยมณีเป่า พระอภัยมณีเป่า พระอภัยมณีเป่าปี ถ้าเราไม่สบาย เราต้องไปหาหมอให้ ยา ยาเป็นยังไงคะ ยาเป็นไงคะ ยาอะไรดีอะ ยาอะไร <laughs> ยาฉีด ยาดีได้ ชออีดอฉีด ยาฉีด ยาดี อืม บ้านของมีคุณ ทา ทา ทาสี อืม ภาษาอังกฤษมีตัว A A มาแล้วดีๆ A A สระ E B C C แล้วมีอะไรอีกคะ มี A B C D อะไรอีก สระ E E อ่า A B เออ A เอ่อ ภาษาอังกฤษมี A สระ E ก็คือ B C D E อ่า นะคะ G อืม ได้หมดเลยที่เป็นตัวสระ E อ้าว วันนี้เด็กๆโดนตี สาม สาม หลายทีเลยเหรอ เด็กๆโดนตี สามที พี่เราเกิด จุดจุดจุด หมา พี่เราเกิด จุดจุดจุด หมา เกิดอะไรหมา พี่เราเกิด จุดจุดจุด หมา เกิดอะไร เกิดปีหมา ปีจอหมา พระอาทิตย์มี จุดจุดจุดแดง พระอาทิตย์มี จุดจุดจุดแดง พระอาทิตย์มีสีแดง เรามีเพื่อนชื่อ จุดจุดจุดนา เรามีเพื่อนชื่อ จุดจุดนา เพื่อนเราชื่ออะไรนะที่มีสระอีอะ อะไรนานะ มีนา เรามีเพื่อนชื่อ จุดจุดจุดคุณ เรามีเพื่อนชื่อ จุดจุดจุดคุณ อ่า เรามีเพื่อนชื่อ จุดจุดมีนา มีคุณสระอีใช่ไหมคะ อืม อ่า เด็กๆไม่ชอบถูก เด็กๆไม่ชอบถูก ดี คนชั่วตรงข้ามกับคน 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 คนดี ใช่ไหม อืม วันนี้แม่ให้เงินเรามา จุดจุดจุดสิบบาท แม่ให้เงินเรามา จุดจุดจุดสิบบาท จุดจุดจุดสิบบาท แม่ให้เราเงินเรามา ยี่สิบบาท ใช่เลย วันนี้พ่อ จุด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  รถ พาเราไปเที่ยว วันนี้พ่อ จุดจุดจุด รถพาเราไปเที่ยว วันนี้พ่อ ขี่รถพาเราไปเที่ยว ทำได้ใช่ไหมคะ สระอี เอาใส่สมองให้หมดเลยค่ะ เก่งมากค่ะ อืม เก่งมากเลยค่ะ ตัวเองด้วยค่ะ วันนี้ไม่มีการบ้าน ให้ไปอ่านหนังสือ ให้ไปอ่านหนังสือเหมือนเดิม ไปฝึกอ่านอย่างเดียว ไม่มีการบ้านนะคะ ไปนั่งฝึกอ่าน ฝึกให้คล่องๆบ่อยๆ อย่าให้เกิดอาการชั่งน่ากลัวนะคะ วันนี้ไม่มีการบ้านไปอ่านอย่างเดียว ทำได้ไหมคะ ได้ไหมคะ <laughs> อ๋อ ชอบเรียนแบบนี้ <laughs> อ่า วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ เอาละค่ะ วันนี้อย่าลืมก่อนนอนดื่มนมให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ล้างเท้า ใครยังไม่อาบน้ำอาบน้ำนะคะ ล้างเท้าแล้วก็ขึ้นนอนฉี่ให้เรียบร้อย ชออีฉีฉีเอกฉี่ให้เรียบร้อย สวดมนต์กราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ อ้าว กระจกวิเศษฟ้องมาแล้ว เอ๊ มีคนลืมให้น้ำคุณพ่อคุณแม่ด้วย มีคนไม่ช่วยเก็บจานข้าวด้วย โอ้ มีคุณ ลืมไป มีคุณทานข้าวหมดเกลี้ยงไม่เหลือสักเม็ดสุดยอดเลย น่ารักมาก เยี่ยม เยี่ยม นะคะ อืม นะคะ เยี่ยมนะคะ วันนี้มีคนทานข้าวหมดเกลี้ยงเลย เดี๋ยวดูคนอื่นสิ ทานข้าวหมดหรือเปล่านะคะ มีคุณเก่งมากนะคะ อ่า ตอนนี้พิมพ์สิบสามให้ทุกวัน ให้น้ำทุกวันน่ารักมาก ใครที่ยังไม่ให้น้ำดื่มคุณพ่อคุณแม่ให้ด้วยนะลูก อากาศร้อนอย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆ โอ้ ข้าวหอมก็กินหมด ฟ้าใสก็กินหมด เห็น เห็น มี เอ่อ เอ่อ Newton ก็กินหมด ครูอังเห็น เห็น เห็นหลายคน มีพิมพ์เก้ายังไม่หมด เอ่อ พิมพ์เก้ามี เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนึกก่อน นึกก่อน พิมพ์เก้ายังไม่หมด น้ำลิน น้ำลินบางวันก็ยังไม่หมดนะ กินผักด้วย กินผักด้วยนะคะ โอเชียน โอเชียนนะไม่เคยเลย โอเชียนไม่เคยสวดมนต์ โอเชียนไม่เคยสวดมนต์ แล้วข้าวก็ต้องป้อน โอเชียน คุณไม่มีมือหรือไง ครูอังเห็นนะ ยังมีคนป้อนข้าวนะ คุณพ่อเดี๋ยวครูอังไปรับเองที่บ้านที่สวนนั่นแหละ ไม่ให้ป้อนข้าวนะคะ แล้วก็ไม่เอาด้วย พอใจก็เหมือนกันข้าวยังไม่หมด เหลือทุกวันเลย ข้าวหอมเขาหมดแล้ว ข้าวหอมมีคุณ ฟ้าใส พิมพ์สิบสาม อื กระจกวิเศษบอกเดี๋ยวนึกก่อนว่ามีใครอีกนะน้ำดินบางวันก็หมดเอ่อดีๆนะคะฝากด้วยนะคะฝากด้วยมีคุณคุณทานข้าวหมดจานก็จริงแต่ทำไมต้องให้แม่ดุด้วย อังไม่ชอบทานเองโตแล้วนะครับไม่ต้องให้คุณแม่ดุนักเรียนทานเองเลยนะคะไม่ต้องให้คุณแม่ดุไม่ต้องให้คุณแม่มีคุณทานข้าวมีคุณทานข้าวไม่เอา มันหนวกหูครูอังนะคะฝากด้วยกระจกวิเศษฟ้องมาและพรุ่งนี้อย่าลืมนะคุณพ่อคุณแม่ด้วย นะคะ อืมนะคะเพราะฉะนั้นนะคะครูอังได้ยินเสียงนะคะบอกว่ามีคุณทานข้าวแล้วเรามีคุณกินแล้วเร็วเข้ากินแล้วเร็วเข้าอืมไม่เอาเลิกเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ได้ยินเสียงนี้แล้วนะคะ <laughs> นะคะครูอังมีกระจกวิเศษจริงๆก็บอกแล้วไงว่าเห็นเด็กหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นฝากด้วยนะคะฝากด้วย พอใจเหมือนกันคุณก็เหมือนกินให้หมดนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เอาน้ำพ่อแม่ดื่มด้วยแล้วเด็กๆก็ต้องดื่มน้ำเยอะๆอากาศมันร้อนนะคะแล้วก็อย่าอั้นฉี่ไปฉี่ด้วยวันนี้ราตรีสวัสดิ์ Good night see you again tomorrow Good night วันนี้มีการบ้านนะคะอืม